สามเหลี่ยมที่กำลังรอระเบิดอยู่ <laughs> นะครับ มาดู Delta ของเราโอ้ยตอนนี้ต้องบอกว่าธานอสเกิด เพราะมันยก high ยก low ให้คุณได้เห็นแล้วสำหรับตัว Delta นะนะครับ แล้วก็นับได้หนึ่ง สอง เนี่ย ตรงเนี้ยจะจะจะสามหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้มันงัดมาสวยๆแล้วนะ อ่ะผมมองว่าอ่ะสมมติขึ้นไปแถวแถวแปดสิบเจ็ดจุดห้าแล้วก็อาจจะย่อลงมาก่อนนะครับ เป็นสี่แล้วก็ไปห้าแถวๆนู้นนะนะ เราก็สามารถตีเป็น risk reward ได้ ฟึบ นี่ เพื่อนๆเห็นไหม มันคือสามเหลี่ยมที่กำลังรอระเบิดอยู่ <laughs> นะครับ แนวรับ ถ้ารับได้เนี่ยดีเลย เจ็ดสิบสองอ่ะ stop loss stop loss ตรง เอ่อ หกสิบเก้า ยี่สิบห้า จะเสีย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แลกกับ เอ่อ wave สามขึ้นไปเนี่ย เอาแค่ผ่าน wave เอ่อ ผ่าน high ของหนึ่งได้ คุณได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ risk reward เนี่ย สามจุด สามจุดสอง เท่า แต่ถ้าแบบไปแบบ แปดสิบเจ็ด เนี่ยโหนู่นเลย ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ถือว่าใช้ได้นะ wave wave ตรงนี้